ครับ ครับ ผ่านหน้ากล้องแล้วครับผม
เดินผ่านไปแล้ว
นี่ผ่านหน้ากล้องครับผมสารยะครับผมคลิปนี้ก็อยู่แถวนี้เหมือนเดิมครับแต่ว่าเป็นเทคนิคเป็นสูตรครับผม มาดูเรื่องเห็ดนิดนึงแถวบ้านๆเพราะว่า
เห็ด อือฮึ
ไม้เต็งมันยังไม่จบ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับไม้เต็งเนาะไม้เต็งที่เราเอายา
อืม เอายางเอายาง
งมา เผาเอามาบดแล้วก็พ่น
อืม
ไล่ไอ้แมงวันฆ่าแมงวันมันก็ก่อนครั้งหนึ่ง
อ่า อ่า
แล้วก็โอ้ประโยชน์อีกหลายอย่างแต่นี้ มาดูประโยชน์เกี่ยวกับเห็ดของไม้เต็ง
เห็ดเหรอครับ
เป็นเห็ดครับเห็ดไม้เรานี่แหละ เห็ดไม้นี่โอ้โหอันนี้ยังอ่อนอยู่อันเนี้ยอันแก่เห็นตกอยู่ใส่พี่แก่แก่ออกเนี่ยเพราะว่าจริงๆหน้าฝนน่ะช่วงที่อากาศชื้นๆจะขึ้นเยอะมาก
โอ้โห อ๋อ อืม อืม
ขึ้นเต็มตามนี้แหละนี่อันไหนที่เก่าๆผุๆหน่อยนี่ อันนี้เป็นเสาไม้เต็งครับผมเป็นเสาเก่า
เสาเก่า
ที่ เสาบ้านเสาอะไรก็ตามที่เป็นเสาเก่าเราอ่ะพวกนี้ไม่ค่อย
อ่า
ได้ใช้ประโยชน์เนาะบางทีแกก็เอามากองไว้มันเก่าแล้วไงบางทีรื้อบ้านหรืออะไรมันกอดออกปุ๊บ
อ่า อืม อืม อืม
แต่หน้าแล้งก็ได้กลิ่นก็คือฉีดน้ำบ้างเนี่ยมันชื้นๆที่ก็สายยางใกล้ๆก็ฉีด
อ๋อฉีดแล้วก็ได้กินอย่างนี้เลย
ใช่ฉีดแล้วก็ค่อยเขาจะค่อยๆขึ้นมา
เดี๋ยวนะ
วันก่อนก็เก็บได้ตั้งเยอะแล้ววันนี้เรามาเพิ่งเจอครับก็เลย
อ๋อ เพิ่งเจอ
คือเรารู้อยู่แต่เพิ่งเจอก็เลย จัดให้ดูหน่อยครับเป็นความรู้แบบบ้านๆเราจริงๆเห็ดไม้มันมีเยอะนะไม้ไอ้
อืม
มะม่วง ก็ขึ้น
อืม
มันมีหลายต้นที่ขึ้นแล้วก็อร่อยครับเห็ดไม้นี่
จัดเลยใช่ไหม
เก็บเลยจัดเลยแค่นี้เอง
อืม
อย่างนี้กำลังอ่อนครับต้มอร่อยจะเหนียวเหนียวนิดนึง
อืมอืม
แต่ว่าความอร่อยของเห็ดนี่ก็คือทุกเห็ดแต่จะอร่อย
อืม
ถ้าเห็ดที่กินได้นะ กินไม่ได้ก็อร่อยแต่มีพิษตาย
ใช่
เห็นไหม นี่ไหมอันนี้นี่ดูโคนเลยสิไอ้เล็กๆกำลังจะขึ้นมาอีกแล้ว
อืม อืมอืมอืมนั่นละ
นี่แซม
อืม
นี่ เอาหนูเก็บเห็ดแล้วมาเก็บเห็ดแล้ว ครับดึงเลย อัด
มีแรงอะ
เอาดึงแล้วดึงไหม
ไม่ได้อีก
ดึงออกเลยเปิดเลยดึง
ดึงไม่ใช่กำ
นี่โอเคครับ
อืม
นี่เราเก็บให้ดู
อันนี้เออเก็บไปเล่น
เห็นไหมเขาเก็บได้แล้ว โอ้
นี่ดึงยากอยู่
อันนี้เป็นแผ่นใหญ่เลยนะ
อืม อืม
นี่ครับ
มันเห็นหูหนูมันเห็นนี่เนาะ
ใช่คล้ายๆกันเลยแต่ว่ามันแค่มาจากต้นไม้อะไรยังไง
คล้ายๆเนาะ อืม
มีหลากหลายขนาดไอ้ มะม่วงก็อีกแบบนึงจะขาวๆนะนี่เป็นเห็ดต้นมะม่วงเขากินต้มอร่อยเหมือนกันครับผม
อืม อืม บอก
ก็จริงๆเป็นเทคนิคไม่มีอะไรมาก
อืม
ก็คือถ้าเราพอเข้าใจพอรู้ก็สามารถหาเห็ดได้กินใช่ไหมอันนี้ข้างบ้านข้างครัวนั่นนี่
อืมอืมข้างครัวเลยนะนี่ครับ
ข้างครัวเลยครับเห็ดนี้
อืม
อยู่บนติดจานดาวเทียมอีกติดจานดาวเทียมให้เห็ด
อ๋อนี่ไง
ก็คือแบบพอมันขึ้นปั๊บถ่ายทอดให้คนดูเลยไง
ถ่ายทอดถ่ายทอดเลย
<laughs> คือขึ้นปุ๊บถ่ายทอดให้คนดูเลยจานดาวเทียม
<laughs>
เนาะเนาะ
เนาะ
เลยเก็บเห็ดเอาไปให้ยายนะ เอาเห็ดให้ยายแล้ว
ให้ยายแล้ว
จุ๊บนี่ครับ
บอกยายเอาแกง
เราค่อนข้างดีนะครับไม่มีรองเท้าใส่โอเคครับ
ก็ไปแล้วครับ
นี่ ใส่แล้วครับผม
อืม
เนี่ยเด็กบ้านนอกครับผมสัมผัสแร่ธาตุ โอ้ไก่มีควันตลบจุดโอ้ นี่ครับก็ ไม้เต็งเก่าครับผมเป็นเสาอันนี้คือเริ่มผุแล้วอ่ะง่ายๆเนี่ย
อืมอืม
เริ่มผุแต่ว่าแกนข้างในยังแข็งอยู่นะครับแต่จะเป็นส่วนนอกๆส่วนนอกๆแล้วก็
อืม ถูข้างนอกก่อน
พอโดนน้ำความชื้นก็จะมีเชื้อเกิดเป็นเชื้อเห็ดขึ้นมา
อืม
เห็นไหมเห็ดข้างบ้านครับผมบางทีก็ไม่ต้องไปซื้อ หัวเชื้อจากที่ไหนหรอกใช่ไหมมันมีเห็ดไม้อะที่เราทำได้
อืม
ง่ายแค่ไม้เก่าไม้ผุๆหน่อยมากองรวมกันแล้วก็
อืม
ฉีดน้ำวางตรงร่มไม้ร่มอะไรเงี้ยแล้วก็ฉีดน้ำหน่อยๆสร้างความชื้นให้เขาเพราะว่า
อืม
ยิ่งถ้าหน้าฝนเขาจะขึ้นอยู่แล้วแต่อย่างหน้าร้อนใช่ไหมเราแค่
อืม
ฉีดให้มันอุณหภูมิมันพอได้เขาจะขึ้นมาเองก็ได้กินครับผมบ้านเราเป็นสูตรเป็นเทคนิคในการกินเห็ดที่ปลอดภัยด้วยเห็ดบ้านๆเพราะว่า เนาะบางทีไม่จำเป็นต้องไปซื้อตามโรงมากมายแต่ก็การที่เขาทำขายก็ดีจุดหนึ่งไม่ได้ว่าไม่ดีแต่ถ้าเราทำเองได้มันก็ช่วยประหยัดเนาะ
อืม อืม
แล้วก็อุ่นใจด้วย
ถูก
อุ่นใจอยู่ข้างบ้านเก็บที่ครัวนี่ใช่ไหม
เราอยู่ง่ายๆยังไงครัวอยู่นี่พ่อ
เนี่ย วันหลังเปิดอันนี้ออกปั๊บเก็บเห็ดโยนใส่หม้ออะไรพลั่วอย่างเงี้ยเดี๋ยวเปิดแบบ
เออ
ต้มน้ำเนี่ยสดสดอย่างนี้แหละ
คงอย่าอันนั้นละมั้งคงช่วงนั้นแหละ
ว่าเนี่ยต้มสมมติว่าต้มไฟเดือดปั๊บน้ำเดือดปั๊บ เอาต้มเห็ดครับวันนี้เก็บเห็ดปั๊บ พลั่วพลั่ว
อืมอืม
ก็ไม่มีอะไรครับอุทยานสรยา
อืม
สรยาก็ต้องสนุกอย่างนี้แหละครับ
อืม
ต้องเฮฮาแล้วก็มีสาระเสมๆได้ประโยชน์ไปด้วย ดูแล้วต้องไม่เครียดเพราะถ้าดูผมแล้วเครียดลงกระเพาะคงไม่ใช่อ่ะคือดูผมแล้วต้องแบบ
อืม
อะไรนะ แอบยิ้ม จิกจิกริมฝีปากนิดนึง
อืม ต้องลงปากเพราะว่ามันจะได้มีรอยยิ้ม
ครับกินคือดูผมปุ๊บต้องกินข้าวต้องอร่อย
อืม
ต้มเห็ดนี่ต้องแซ่บ
อืม
เอาก็คุยเรื่องเห็ดไง <laughs> ต้องเห็ด
กินสดได้เลยเออไม่ใช่
กินสด ไม่กล้ากินหรอกกลัวไปย่อยติดลำไส้
<laughs> เออ <laughs>
ก็โอเคครับสวัสดีครับผมก็ มาแนวเห็ดความรู้บ้านๆเราครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวผมไปต้มก่อน2-3 อันก็จะต้มเลยครับ
ครับผม อยากชิมเหมือนกันอยากชิม คงจะอร่อยคงจะแซ่บแซ่บ
นี่เราขึ้นเต็มนี้คิดดูเนาะ
เนาะ
เนี่ยอู้ยาว
ต่อไป
เนี่ยแค่ตรงนี้นะ
อืม
แค่ตรงนี้ก็ได้ต้มหนึ่งแล้วเนี่ยเสาเดียวเพราะว่ามีหน้าช่องเริ่มขึ้นมาเยอะ
อืม แชม
เดี๋ยวขึ้น